ครับสวัสดีครับเรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับเราจะมาทำการ ยกยอดนะครับเป็น Serendipity นะครับต้นนี้อายุประมาณ 5 เดือนนะครับโดยประมาณนะความสูงของเขาตอนนี้สูงประมาณ 2 เมตรนะครับเพราะว่าผมว่าสูงประมาณ1.85 เมตรนะครับ Serendipity ต้นนี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มยกตัวขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจำเป็นต้องยกยอดเขานะครับวันนี้จะมาทำการยกยอดเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยกยอดนะครับ นะครับ ตอนนี้ Serendipity ต้นนี้นะครับผมได้ทำการเปิดราก พอสมควรนะแต่ยังไม่เห็นไข่ ไข่เขาน่าจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็เขาจะมีตาหน่ออยู่ด้านข้างเนาะ มีอยู่ตาหน่อเขาอาจจะมีอยู่ด้านล่างอีกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยกยอดนะครับโดยการเฉือนด้านนี้นะครับเหนือตานี้นะครับเฉียงลงไปด้านนี้นะครับแล้วเฉือนอีกด้านหนึ่งมาตรงๆนะเพื่อที่จะเก็บตานี้ไว้กับตอนะครับ เดี๋ยวจะทำการเฉือนเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเฉือนตานี้เนาะ อาจจะอยู่เหนือตานี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็จะทำการเฉือนจากด้านนี้ นะ ก็คืออาจจะ เพื่อไปศพอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะหลุดออกจากกันนะครับ เซเรนกำลังจะหลุดออกจากต้นแม่นะครับทำการหลุดแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือความ ใหญ่ของ Serendipity ต้นนี้นะครับอายุ 5 เดือนความสูง 2 เมตรกว่าๆนะครับทำการยกยอดนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยเธอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ที่5
วันนี้วันที่ 5 กุมภานะครับเซเรนต้นนี้ปลูกวันที่ 26 นะครับเดือน 9 หรือเดือน 8 ถ้าจำไม่ผิด 26 เดือน
เดือน 8
8 นะครับอายุประมาณ 5 เดือนโดยประมาณเนาะทำการยกยอดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการชำนะครับ โอเคครับสวัสดีครับจากอ้ายเดือนฟาร์มครับสวัสดีครับ